ดูนี่จะไปไหน
Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer
จะลองเช็คดูนะ
taste, and I'll show you how I
อ๋อเป๋อยู่เป๋อยู่เอาเลยนะ เอาเลย นี่นะเห็นไหมสายเป๋นะ ให้มันไปนอนอีกรอบนึงนะ โอ้โหขาด ดูตัวนี้นะ กันนะ จะไม่จับนะครับ ตัวนี้ผมจะปล่อยเลยนะให้มันหยุดเลย พอสับมา2ตัวแล้วนะ มันไม่กินนะ ทีนี้หยุดแล้วนะ
Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace.
สวัสดีเพื่อนๆสายตกทุกท่านวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะของผมเลยนะครับที่จะมาแข่งขัน TEXAS RIG THAILAND TOURNAMENT 2022 ครั้งที่ 8 เขาจัดมา 8 ครั้งแล้วนะปีละครั้งผมเพิ่งมาครั้งแรกก็คือมาแทนคนอื่นเขา <laughs> ตัวเองยังไม่ได้จองหรอกบังไปช่วยรับถ้วยแทนหน่อยเขาว่า
ไม่รู้จะเก็บ
นะครับไม่มีเงินรางวัลนะครับก็คือว่าดวลกันแบบ แบบศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจนะครับของบรรดาโปโปสายเท็กซัส ถ้าว่าจะได้ถ้วยก็คือต้องเป็น1ใน120อ่ะ
เราเนี่ยแหละ
โอ้สุดอ่ะ แล้วนี่จองไว้ได้เลยปะเนี่ย จองไว้เลยไป ลงทะเบียนนะครับค่าการ650 บาทนะครับ120 คนนะไม่มีเงินรางวัลนะครับมีแต่ถ้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรีกินไม่ได้นะครับแต่ว่าเท่ <laughs> เอ้ามี15เบอร์เหรอแล้ว
เขาบอกว่าคงได้ไม่เกินนี้หรอกแต่ว่าแต่เราต้องไปขอใบสองเขาแหละดูทรง
มันจะพอวะ เออว่ะ เก่งเกิน <laughs> เขาก็จะแบ่งการแข่งขันนะครับเป็นทีมด้วยนะครับปลารวมทีม3คนนะครับแล้วก็ปลาเดี่ยว เยอะสุดเดี่ยวปลาใหญ่ปลาเล็กนะครับมีถ้วยเยอะแยะมากมายดูกันนะครับว่าจะได้เป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีของปีนี้หรือเปล่านะครับกับงาน TEXAS RIG ก็เดินเข้าหมายนะครับแต่ตอนเนี้ยโอ้โห เดินมาประมาณสัก2 โลได้แล้ว <laughs> บอกว่าเป็นสภาพยาวนะครับยาวมาก ผมว่าน่าจะบอกประมาณสักโลนึงอ่ะ แต่ว่าไม่กว้างนะครับไม่กว้างตีก็เกือบถึงฝั่งนู้นนะแค่เดินเข้าหมายก็เหนื่อยแล้ว ใกล้ได้เวลาแล้วนะครับนี่ก็เกือบ2 โมงแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้เขาจะประกาศยังไงนะเพราะว่ายาวมากบ่อเตรียมมา2ชุดนะครับชุดแรกแค่ชุดปลาคองนี่แหละนะครับสาย PE 1นะครับต่อตรงเลยไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าไม่เคยตกเท็กซัสโดย โดยใช้สายเพียวอีกชุดหนึ่งก็เป็น Alpha SV นะครับเป็น PE 2นะครับคันอันนี้เป็น 820นะเอาคันใหญ่มาหน่อยนะครับคนละชุดอันนี้ใหญ่อันนี้เล็ก นะครับก็จะใส่ตะกั่วแตกต่างกันนะ อันนี้ใส่5กรัมเลยนะครับปลาบ่อนะปลาบ่อ5กรัมนี่มันโอเคอยู่นะ เพราะว่าน้ำมันน่าจะลึกอยู่นะครับประมาณ2เมตรลากกับพื้นไอชุดเล็กนี่เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาใช้ชุดใหญ่ก่อนนะไม่รู้ว่าไซส์ปลาเป็นยังไง แล้วนะครับเขามีแตรนะครับ นะครับก็เป็นเหยื่ออิโตโม เซตเบรกให้แบบ โอเคเลยนะ เบรกหนักไปก็ไม่ดีนะกลัวสายลั่นนะ <laughs> ประเด็น มันไม่มีช็อคหน้านะครับก็เอาแบบว่า ตึงพอประมาณ ก็ไม่ได้มีอะไรนะก็อย่างนี้แหละ กอลากๆหูปลามาใส่5กรัมแม่งรู้สึกหนักมือเลยอะ <laughs> ไม่เคยใส่5กรัม อุ้ยโดนละ นินมาวะ อุ้ยฟองขึ้นเลยนะฟอดเลยนะ เห็นไหม แต่ว่ามันไม่วิ่งอ่ะ เดี๋ยวลองเช็คดูนะ อ๋อเป๋เป๋อยู่เป๋อยู่เอาเลยนะ เอาเลย ตัวแรกโอ้ยเชี่ยหลุด ตัวไม่ใหญ่นะแม่งก็ไม่วิ่งนะ โอ้พระเบ็ดไม่เปิดปลาแม่งไม่ใหญ่ เนี่ยน่าจะคาบนะ เป็ดนี่2 โอนะ เห็นไหม เป็นอิโตโมนะครับตะเกียบมันตัวมันเล็กว่ะ ตะเบ็ดรู้สึกตะเบ็ดใหญ่เลยนี่ <laughs> ก็วัดไม่จังนะตะเบ็ดไม่เปิดนะครับเหมือนกับยังอมไม่เข้าไม่ถึงอ่ะ เห็นแล้วโดนอะไรไหม ใกล้ๆเลยนะ <laughs> น่าจะตามมานะ ยังนะไซส์มันยังไม่ ใหญ่ แต่ไม่วิ่งนะขึ้นแล้วนะ ไม้แรกเลยนะกีนะ ใหญ่เหรอไอ้โดยละอุ้ยปลาดีเหรอ โดยแล้วนะ ขาดเหรอ
ได้ครับแต่ยกแล้ว
เนี่ยโดยแล้วนะ
แต่ไม่วิ่งวะทำไมตึงอ่ะ
แต่ไม่วิ่งนะ ปลาแบบเหมือนกินนอนอ่ะ ให้วัดเลยนะ ไม่โดน เฮ้ยตรงตัวเล็กเปล่าวะ แล้วเบ็ดมันใหญ่ไปวะ <laughs> ผมเปลี่ยนชุดเล็กนะครับปลาไม่ใหญ่เท่าไหร่นะตะกั่วเล็กลง นะครับตะเบ็ดเล็กลงก็เปลี่ยนแผน นะฮะเดี๋ยวเป็นสเปคปลาคองเลยนะตะกั่วหน้า2กรัมนะครับตะเบ็ดเบอร์1นะไม่ใช่1 โอนะเบอร์1นะครับกับปลายางอีโต้นะครับสีเขียวทีเด็ด นะนี่คือสเปคปลาคองเลยนะ พอดูจากปลาที่เขาเดินไปจดนี่ 2-3 ขีด <laughs> เอ้ยสายปลาคองเลยเนี่ย นี่นะนะขอดูไซส์เนี่ย สัก3 ขีด 4 ขีดนะ
ประมาณนั้น ไม่กล้าเล่นปลาใหญ่เลย
<laughs> ขีด4 ขีดนะนี่ได้2 แต้มแล้วนะท้ายบ่อเลยนะเดินไปท้ายบ่อดูนะ ผมเลยโหลดลงมาเลยนะ เอาน้ำมันตื้นด้วย ก็ค่อนข้างจะ หาตัวยากนะ <laughs> มองไปเนี่ยพืชพืชพืชนี้ก็ไม่ได้วัดกันบึ้งบังบึ้งบังนะ คน120นะตั้งแต่หัวบ่อยันตรงเนี้ย นะก็แสดงว่าไม่ง่ายนะ ลองดูก่อนนะ ลองใกล้ๆดูว่ามันวิ่งแบบไหน แล้วนะ วิ่ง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  ปักมาดิ โอ้ยเชี่ยหลุดอีกแล้ว โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ ฮ่า เฮ้ย ไฟนะครับเห็นไหม สายไฟก็ไม่ได้ลงนะ ยาวอ่ะ กับตีมือบนไม่ได้นะ แกลองหยอดใกล้ๆดูนะบ่อไม่กว้างเท่าไหร่นะ ไม่ลึกด้วย ลมเริ่มเดินแล้วนะ โอ้โหตะกี้แม่งอย่างอ้าวเลยอะ เหงื่อยืนอยู่เฉยเหงื่อท่วมมาในร่มอ่ะ เมฆเริ่มมานะ เดี๋ยวฝนก็จะตามมานะ <laughs> เอ๊ะมีโอกาส2 ทีแล้วนะอ่อนเองนะบอกกงเลย ถ้าว่าเป็นคนปกติกี้น่าจะได้ตัวนะ แล้วนะฟองขึ้นแล้วผมส่งเลยนะ ทีนี้ไปมึงไปกูไม่สับละ ฟองขึ้นไม่ใหญ่เลยนะ อาจจะตัวไม่ใหญ่นะ มึงไปมึงไปอยากไปมึงไป แทงมึงด้วย ยังเดินอยู่นะ ยังคาบอยู่นะเห็นไหมเห็นสายไหม เห็นสายไหม ยังวิ่งอยู่นะ ตัวนี้ผมจะปล่อยเลยนะให้มันหยุดเลย เพราะว่าสับมา2 ตัวแล้วนะมันไม่กินนะ ทีนี้หยุดแล้วนะ <laughs> ไม่ส่งมา2 ตัวแล้วตัวนี้ต้องส่งหน่อย <laughs> ไอ้ได้แล้วเนี่ยนะไซส์มันไม่ใหญ่นะครับ พี่โต้นะสีเขียว ทีนี้รู้แล้วนะผมจะส่งเลยนะเพราะว่ามันกัดเหมือนแบบมันเหน็บทีแรกนะ เหน็บแต่มันไม่กินนะครับ
นะบ้างเอาเป็น
ครับเป็นปลารวมครับ
ปลารวมนะครับเวลา0900นะครับ
0900
ตัดแล้วครับ
เฮ้9 โมงพอดีนะเวลาสวย
เลขสวย
ก้าวหน้า และตัวเดียว โอ้หลุดไปหลายตัวครับ
ใช่ไหมหมายเลข88ครับปลารวม0900
กันมันนินเยอะ ก็ผ่านอีกรอบนะ คามือ คามือมา คามือมา ไม่คามือไอเปียกแหละ รอเปียกได้แล้ว ปล่อยไปเลยผม <laughs> ยังออกอยู่เลย เนี่ยเห็นไหมสายเป๋นะ ให้มันไปนอนอีกรอบนึงนะ โอ้โหขาด เวลาเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยขาด นี่หนึ่งครับ <laughs> อันนี้น่าจะใหญ่อยู่ สับแรงไปหน่อย เฮ็ดเคเซ็งเป็ดนะตัวที่4นะครับในการวัดนะ ตัวแรกบินนะครับไม่ได้ส่งนานนะครับตัว2บินเหมือนกันไม่ได้ส่งนาน <laughs> ตัว3ได้มาตัวหนึ่งนะครับตัวไม่ใหญ่ ตัว4ตะกี้เนี่ยตัวใหญ่นะส่งนานนะครับสับปุ๊บเพี้ยเลยขาดนะครับเป็น PE 1เดี๋ยวแก้เกมนะครับเดี๋ยวใช้ชุดใหญ่นะ ชุดใหญ่นี่คือ PE 2นะครับคัน820นะครับแล้วเดี๋ยวจะสับแบบ เปิดเบรกแบบตึงๆนะแล้วก็สับเลย เดี๋ยวดูกันใหม่ จะเป็นสเปคเดิมนะครับก็เป็นอีโต้ 2.5 นิ้วเหมือนเดิมนะครับตะเบ็ดเบอร์1นะตะเบ็ดเล็กนะครับตะเบ็ดไม่ได้มีปัญหานะแต่มีปัญหาที่สายนะครับมันไม่ได้ต่อสายหน้า เราไม่ชินไง เดี๋ยวหากันตัวต่อไปนะครับตอนนี้เพิ่งจะ 9:30 นนะครับเวลาถึงบ่าย 2นะบ่าย 2ก็คือตียาวๆเลยนะตียันบ่าย 2เลยไม่มีพักนะครับจบบ่าย 2ปุ๊บเช็คเลย หลุมวนิน นะครับเปลี่ยนเป็นตะกั่ว3 กรัมนะเพราะว่าคันมันค่อนข้างแข็งนะ รอกก็เป็นรอก SV นะครับ อุ้ยถ้าให้นี่ ฟื้นเลยนะเนี่ย <laughs> โดนไป4 ดอกก็ได้แต้มเดียว งั้นก็เรียกว่าอ่อน <laughs> โดนเยอะได้น้อยเรียกว่าอ่อน <laughs> กันแล้วนะอันนี้มีฟองขึ้นเลยนะ ปล่อยวิ่งก่อนเลยนะ ดูแล้วต้องส่งจริงๆเนี่ย อ้าวหยุดเฉยเลย ลองเช็คสายดูนะอาจจะย้อนนะครับ อ๋อยังตึงยังตึงอยู่นะ เห็นไหม วิ่งละวิ่งละเห็นไหม ดูตัวนี้นะ กันนะ จะไม่จับนะครับ โอ้ยหลุดอีกแล้ว อะไรอยู่เนี่ย โอ้ หลุดอีกแล้ว อ๋อ
เตะบอลอยู่ไหมเนี่ยช่วงนี้
มีเตะเลยครับตอนนี้แก่แล้ว
ว่างไปเดินคลองด้วยนะ
<laughs> ได้เลยคลองนี่ถนัดเลย กัดใกล้ๆเลย ปล่อยเลยนะ ปล่อยทีไรมึงไม่ได้ตัวทุกที <laughs> กัดฟองพอด ดูนี่จะไปไหน เฮ้ย เฮ้ยมีซ้ายหน่อยล่ะ ตัวนี้มีครึ่งโลนะ โอ้ตะกัวมันวิ่งอย่างไกลเลย เอ้ยเนี่ยเข้าละ
นี่ครับอีโต้
โต้แน่นอนสีเขียวที่เด็ดที่เด็ด
อีโต้โอ้ยโดนกันแล้วเรายังไม่โดนเลยอ่ะ
<laughs>
แจ้งปลารวมหมายเลข 88 ครับ ปลารวมหมายเลข 88 10 12
ขอบคุณครับ
ก็ตีแต่สีส้มว่า <laughs> สีอื่นบ่ได้ตี
2 แต้มนะครับ10 โมงนะ ชั่วโมงนะโมงละตัว แค่กินข้าวก่อนทางงานเขาก็มีข้าวนะครับมีข้าวมีน้ำให้ตลอดทาง นะครับแต่ระยะทางที่ไปเอาก็คือประมาณ1 กิโลนะไปกลับก็2 โล
ตีนแตก
<laughs> อัปเดตก็คือได้2 แต้มนะเมื่อเช้าหลุดไป4 ตัว นะครับคิดว่าถ้าว่าจบที่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับในแต่ละคนนะคิดว่าติดช่องแน่นอนนะโปรฟ้าโบนะครับโปรตานโบ นะโปรแรกได้1 แต้มนะ
ครับรอดแล้วรอดแล้ว
ครับผมแบบได้เยอะสุดอ่ะ2 แต้มอ่ะแล้วช่วงเช้าที่ปล่อยไปคือแบบสงสารน้องๆอ่ะไม่ได้ปลาถ้าเรากดมาหมดเลยนะ6 ตัวนี่แบบไม่ได้มันเกินไป <laughs> ขาดอย่างหนึ่งคือเสือกับเปนะ <laughs> เราเข้ามานี่คือเราเล็งต้นกล้วยก่อนเลย นะไม่ได้เรื่องปลานะเรื่องหลบลม <laughs> อ่ะตามดูกัน เฮ้ยโดนว่ะ ช่อนว่ะ เฮ้ยหวิงหวิง กัดเฉย อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่อนแม่ช่อนแม่ นิน <laughs> งัดไม่ขึ้นด้วย งัดไม่ขึ้นด้วยความใหญ่
เหี้ยแล้วถุงเท้าเปียกอีกอะ
เฮ้ยยังใหญ่ กดด้วยอ่ะ เออได้ตื่นเต้นนะ <coughs> โอ้ยขึ้นท้ายโลมานี่ได้ยืนเลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก็ได้กันตัวปอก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 รู้ว่าได้หลายตัวแล้ว เนี่ยของจริง
ไปบางปีแบบจับโดนกูตีอยู่ไม่โดน
อู้หูอู้หู
เข้าใจ
เนี่ยของจริง อยู่เปล่าวะ งูเปล่าวะ มันเข้าหญ้าดิ เดี๋ยวนะ สายเล็กด้วยดิ โอ้ยหลุด เออเข้าหญ้า โอ้ยพายผักเลยนั่นเนี่ย ว้า เสียโอกาสอีกแล้ว เออกัดไอ้กัดคันสายเล็กอยู่เรื่อยเลยฮะ ตอนนั้นใหญ่ไม่กัดนะ นี่ก็บ่ายโมงนะครับตะกี้ทางกองอำนวยการประกาศนะครับคนมากสุดตอนนี้7แต้มนะครับที่1นะที่1ปลารวม นะที่2 6แต้ม นะครับแล้วก็จะมี4แต้ม เยอะเยอะหน่อยเอ้ยน้อยหน่อยนะครับและส่วนมากจะมี3แต้มนะครับแสดงว่าตอนนี้ถ้ามี4ตัวเนี่ย ยืนแน่นอนนะครับและ5ตัวนี่อาจจะ เข้าวินแน่นอนฟังสกอร์อย่างนี้แม่ง เสียดายตอนเช้า นะอ่อนไปหน่อยอีก1ชั่วโมง15นาที นะโอ้โหร้อนแล้วนะ ครับเห็นการตีไหมนี่สายไฟนะครับเราก็จะ backflip อ่ะ backflip นะ เปล่ามันมีหมุนซ้ายพอดี
เอาอยากลอง
อยากลอง ตอนนู้นหมุนขวาไม่มีรอยนานบังเขาว่า งั้นเอาขวาซ้ายมา <laughs> จะได้แบบว่าเพราะเราตีสองมืออยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ตีสองมือได้อยู่แล้วเวลาหมุนซ้ายแค่ฝึกหมุนอย่างเดียวให้ได้ก็ นะเนื่องจากว่าปลามันค่อนข้างจะ คนได้ขึ้นน้อยนะครับ ก็เลยเพิ่มให้ นะ3ตัวนี้น่าจะได้รางวัลนะครับแต่ก็น่าจะเป็นของรางวัลนะ เนี่ยลุ้นไม่ขึ้นนะอีกตัวเดียว นะครับจะแตะ3แล้ว <laughs> เดี๋ยวเชื่อเลย แข่งกัน 2-3 ตัวเนี่ยนะ <laughs> โอ้ยเสียดายเลยทีนี้ตีไกลพอนะ1 นาทีแล้วน่าจะวิ่งทัน นะเดี๋ยวจะรันยาวไปให้เขาประกาศหมดเวลาเลยนะ เรียบร้อย เจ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  เย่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  กัปตันตกกัปตัน
เรียบร้อยครับ
<laughs> โอ้
ตกกับตาตกกับคลองเดียวตกบ่อเรียบร้อยครับ
เอาทีนะตัน
ใช่
ยังไงแต้มครับ
แต้มเดียวครับ
โอ้ยแต้มเดียวก็โอเคแล้ว
กว่าจะได้ฮะ
ใช่ได้เยอะกว่านะตันก็โอเคแล้ว <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ TEXAS RIG THAILAND ครั้งที่ 8 นะครับผมเพิ่งมาครั้งแรกนะก็สรุปว่าประสบการณ์นะในการที่ผมมาตกเท็กซัสนะครับยังน้อยมากอุปกรณ์อะไรนะครับเตรียมมายังไม่เหมาะ นะก็พอรู้แหละแต่ก็เอามาเท่าที่มีไม่คิดว่าจะ เฮ้ยชนะกันแค่แบบ 2-3 ตัวเนี่ยนะ ที่ 1 7 แต้มนะครับสรุปแล้วนะที่ 2 6 นะที่ 3 5 แล้วก็ 4 แต้มอ่ะมีไม่ถึง 10 ไม่ถึง 10 คนนะครับเขาก็เลยเอา 3 ตัวนะครับคนที่มี 3 ตัวเอาเข้ามาให้ครบ15 รางวัล นะ ส่วนตัวได้ 2 แต้มนะครับขาด 1 แต้มหาไม่เจอนะช่วงเช้าปล่อยไปเยอะนะครับก็ตามที่เห็นก่อนหน้านี้ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ก็คงจะต้องมาแก้มือนะครับในครั้งที่ 9 อย่างแน่นอน วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ